ท่าที่3นะคะก็จะเป็นท่าที่ฝึกกล้ามเนื้อในการกางและหุบขานะคะ ทีนี้นะคะก็คือยังนอนอยู่ในท่าเดิมก่อนก็คือนอนหงายนะคะ แล้วก็เข่าชันขึ้นแบบนี้นะคะ โดยวิธีการทำท่านี้นะคะ เมื่อน้องๆพร้อมแล้วนะคะ ก็คือจะให้น้องๆกางขาออกประมาณ 45 องศานะคะแล้วก็ค่อยๆหุบเข้าโดยที่เข่าไม่ชนกันแบบนี้นะคะ ในขั้นแรกๆนะคะ ผู้ปกครองอาจจะช่วยเป็นไกด์ให้น้องก็ได้นะคะ คือเอามือไว้ให้น้องแตะแบบนี้นะคะ แล้วให้น้องกางมาแตะ แล้วก็หุบเข้าช้าๆ ตอนทำให้ทำช้าๆนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มทำท่าแบบนี้ก่อนนะคะ สัก3ครั้งค่ะ 1 2 3โอเค ทีนี้เมื่อน้องทำได้คล่องแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องมี จุดที่ให้น้องมาแตะนะคะ ทีนี้ก็จะให้น้องๆทำเองนะคะ เดี๋ยวทีนี้เรามาทำไปพร้อมกันเลยนะคะ พี่จะให้น้องทำประมาณ10ครั้งนะคะ เดี๋ยวเราทำเลยค่ะ ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3หุบช้าๆนะคะ ครั้งที่4ครั้งที่5ครั้งที่6ครั้งที่7ค่ะ8 9อีกครั้งหนึ่งนะคะ10ค่ะ ขณะทำนะคะ ขาน้องๆจะต้องวางราบอยู่บนเตียงหรือเบาะนะคะ แล้วก็เวลาทำนะคะทำช้าๆ โดยที่ตอนที่ หุบขากลับเข้ามานะคะ จะต้องไม่ให้เข่าชนกันนะคะ